ตอนที่ สามสิบ คมดาบโลหิต Crimson Blade ความมืดในป่าแห่งความตายไม่เคยเมตตาผู้ใด เสียงคำรามของมนุษย์หมาป่าเฟลต์คือสัญญาณแห่งหายนะ แต่ท่ามกลางแรงกดดันจนหัวใจแทบหยุดเต้น ชายหนุ่มในเกราะเงินดำยังคงยืนหยัดสะบัดคมดาบออกไปราวกับท้าทายโชคชะตา โคละเตรียมใจมานานแล้ว ร่างสูงหนาในเกราะเพลทบรอนซ์เริ่มขับเสียงสวดเป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์ แสงอักษรสีทองพุ่งโค้งสาดตรงไปหาชีเฟิง พรคุ้มครอง โคล่าตะโกนเสียงเข้ม ทันใดนั้น อักขระศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนปกคลุมร่างของชีเฟิง เปล่งรัศมีทองเจิดจ้า แสงนั้นสว่างราวกับปัดเป่าความสิ้นหวัง ด้านหลังแนวรบ Drowsy Sloth ยกคาถาไม้ขึ้น ท่องคาถาไม่หยุด ไล่ Recover และ Life Prayer อย่างต่อเนื่อง ดึงค่าพลังชีวิตของชีเฟิงให้กลับเต็มหลอด คืนสภาพร่างกายให้พร้อมอีกครั้ง เตรียมรับการโจมตี ห้ามใครทิ้งหลังข้าเป็นอันขาด ชิเฟิงกดเสียงต่ำ ดาบ Abyssal Blade วางขวางอก คำสั่งนั้นทำให้ทุกคนเกรงขึ้นมาทันที หัวใจที่ไม่เคยกล้าอยู่แล้ว กลับยิ่งเต้นถี่ เหงื่อเย็นผุดเต็มแผ่นหลัง ก่อนที่มนุษย์หมาป่าเฟลต์จะทันใช้ skill ด้วยซ้ำ ทันใดนั้น เฟลต์แหวนคอขึ้น แผงอกที่ขยายสูดอากาศพุ่งผ่านลำคอไปสู่ปาก ฮู้ เสียงคำรามสถานฟ้า นาทีเดียว โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่ง หัวใจของทุกคนหยุดเต้น สีสันรอบตัวกลายเป็นเทาไร้ชีวิต แม้แต่นกที่กำลังบินสูงก็แข็งค้างกลางอากาศ คลื่นกระเพื่อมสีเทาหลายชั้นระเบิดออกจากร่างเฟลต์พุ่งซัดเป็นวงกว้างไม่หยุดหย่อน ทว่าทุกคนกลับขยับตัวไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่อยากหนี แต่ร่างกายช้ากว่าความคิดอย่างสิ้นเชิง เวลาเหมือนถูกบิดให้ไหลเชื่องช้า ทั้งที่จริงแล้วเคลื่อนไหวเร็วราวยอดดาบปะทะกัน ในช่วงวินาทีนั้นทุกสิ่งถูกยืดออก มีเพียงชีเฟิงเท่านั้นที่สามารถขยับได้เพียงเล็กน้อย ภาพลวงสังหาร เขากู่ประกาศ ร่างเงาของเขาปรากฏขึ้นทันที บังตนเองไว้ด้านหน้า ใช้ parry กางป้องกัน คลื่นสีเทาซัดกระแทกใส่ร่างเงา เสียงดังก้องสนั่น เงานั้นถอยกรูดชนกับชิเฟิงก่อนจะยืนทรงตัวได้ แต่เพียงครู่เดียว คลื่นระลอกถัดมาก็พุ่งซัดต่อ คราวนี้ทะลุร่างเงาโดยตรง ค่าพลังชีวิตของเงาลดฮวบลบสามร้อยขณะเดียวกัน ชีเฟิงเองถูกสะเก็ดคลื่นลดไปลบสามสิบ ส่วนคนที่อยู่หลังเขาก็โดนลบยี่สิบกันทั่วหน้า ระลอกแล้วระลอกเล่า ร่างเงาถูกฉีกสลาย ค่าความเสียหายลบหนึ่งร้อยลอยเหนือหัวชิเฟิงไม่หยุด ร่างจริงถูกซัดจนเลือดแทบหมดหลอด เหลือเพียง เก้าสิบ เท่านั้น แต่เมื่อคลื่นลูกสุดท้ายกำลังจะกลืนกิน เขาก็ยกดาบขึ้น ปัดป้อง เสียงดาบกระแทก แรงสั่นสะเทือนทำให้ชิเฟิงถอยไปหลายก้าว แต่ครั้งนี้ไม่มีบาดแผลเพิ่มเติม และคนข้างหลังก็รอดโดยไม่ถูกซัดเพิ่ม ทุกคนหายใจหอบ ร่างสั่นสะเทือน เอช พี หลังแนวรบเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทบทั้งหมด โชคดีที่ Recover ของดราวซี่ตกลงบนตัวชิเฟิงทันที ดึงเลือดกลับมา หนึ่งร้อยสี่สิบ ก่อนจะใช้ Life Payment เสียพลังชีวิตตนเองเพื่อฟื้นชิเฟิงอีก หนึ่งร้อยสามสิบ ทำให้ค่าพลังชีวิตเขาพุ่งกลับขึ้นกว่าครึ่งหลอด เสียงคำรามนี่มันร้ายแรงชะมัด ข้านึกว่าพวกเราตายหมดแล้วแน่ๆ แบ็กกี้เช็ดเหงื่อเย็น หัวใจเต้นถี่เหมือนจะหลุดออกมา ถ้าไม่มีชิเฟิงขวางไว้ พวกเขาคงถูกฆ่าล้างทั้งปาร์ตี้ไปแล้ว สายตาทุกคู่หันมามองชิเฟิงราวกับปีศาจ วิธีใช้ร่างเงารับสองระลอกแรก แล้วปัดป้องคลื่นสุดท้ายได้อย่างแม่นยำ มันคือเทคนิคเหนือมนุษย์ คำนวณค่าความเสียหายและ เอช พี ราวกับเทพกำกับ อย่าหยุดเมอกันอยู่ทำไม โจมตีบอสเร็วเข้านะ ตอนนี้มันอยู่ในสภาวะอ่อนแรง เสียงคำสั่งปลุกทุกคนให้ตื่นจากภวังค์ความกลัวถูกแทนที่ด้วยไฟแห่งความหวัง คมล้น ชิเฟิงเรียก skill พร้อมเปิด Gravity Liberation ร่างเขาหายวับไปปรากฏตรงหน้าเฟลต์ดาบ Abyssal Blade ฟันรัวเป็นพายุใส่แผงอกศัตรู ฟ้าแลบคำราม ฟันคู่ ฟาดเฉือน ค่าความเสียหายเกิน ร้อย ปรากฏต่อเนื่องเหนือหัวเฟลไม่หยุด สมาชิกปาร์ตี้คนอื่นก็เร่งรัวโจมตีทำให้ เอช พี ของเฟลลดฮวบเหลือเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์รอยยิ้มแห่งความหวังโผล่ออกมาบนใบหน้าของทุกคน อย่าประมาทนะ แบล็กกี้ใช้ Evil Whip โลลิสโนเตรียมชาร์จขัดจังหวะ ชีเฟิงออกคำสั่งพลางหลบการโจมตีมหึมาของเฟลต์คำสั่งนั้นทำให้หัวใจบีบรัดทันที เพราะแค่ Death Stare และ Hell's Roar ก็แทบเกินทนแล้ว ถ้ามี skill อีก นี่มันนรก Hell Mode ของจริง เอช พี ของเฟลลดลงจนเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ในที่สุด skill ไม้ตายก็ถูกปลดหลอย Death Berserk เสียงประกาศคำสาปดังสะท้อน ร่างเฟลสั่นสะเทือน ขนทั้งตัวเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด ดวงตาสีโลหะวาววับ เขี้ยวแหลมยาวออก ความเร็วโจมตีและพลังทำลายเพิ่มขึ้นมหาศาล มันคือปีศาจโลหิตโดยแท้ ความน่ากลัวนั้นทำให้ทุกคนถอยกรูดโดยไม่รู้ตัว อากาศรอบกายเต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหาร ชิเฟิงฝืนใช้ Double Chop ซ้อนเอฟเฟกต์บาดเลือด ห้า ชั้น ก่อนหมุนตัวถอยห่างทันที เพราะเมื่อเข้าสู่สภาวะนี้ต่อให้มีอาวุธเวทมนต์ก็ไม่อาจสู้ซึ่งหน้าได้ หนทางเดียวคือ Kite หลอกล่อให้วิ่งตามแล้วโจมตีค่อยๆ กัดกร่อนจนตาย ชิเฟิงเรียบถอยห่างออกไปเกินสิบหลา เฟลต์คำรามลั่น ร่างมันบวมเป่ง ขาแกร่งเสมือนเสาหินหนา เหยียบพื้นพุ่งทะยานราวกับลูกศรพุ่งตรงใส่เขา ชายหนุ่มกำลังวิ่งถึงโขกหินใหญ่ข้างหน้า แต่เสียงพุ่งทะยานของเฟลต์ดังติดหลังเกินไป เขารู้ว่าตนเองไม่มีทางไปถึงได้ทัน จึงตัดสินใจเบี่ยงตัวฉับพลันเป็นมุมฉาก เก้าสิบ องศา ห้อง เสียงระเบิดดังสนั่น เฟลต์ที่ยังคงพุ่งตรงไม่หันเลี้ยว ชนกับโขกหินจนแตกละเอียด เศษหินใหญ่เท่าหัวคนปลิวกระจายไปไกลนับสิบหลา ความรุนแรงนั้นทำให้แม้แต่โคล่า ผู้คุ้นเคยกับการปะทะตรงๆ ก็ยังสั่นสะเทือน แค่โดนกรงเล็บนั้นทีเดียว ร่างคงกลายเป็นเนื้อบดเละแน่ๆ โคล่ากลืนน้ำลาย ขณะเดียวกัน ชีเฟิงอาศัยจังหวะนั้นดึงระยะห่างออกไปเกิน ยี่สิบ หลา พลังโจมตีของเหล่านักเวทมนต์ด้านหลัง ก็ไม่หยุดซัดใส่ เอช พี ของเฟลอย่างต่อเนื่อง แผนการ kite ของชิเฟิงเริ่มผลิดอกงอกงาม ทุกครั้งที่เฟลกำลังจะไล่ทัน โลลิสโนก็จะพุ่งเข้าใส่ด้วยชาร์จ ตามด้วย Bone Crusher ทำให้ความเร็วของมันตกลงตันตา เมื่อ skill ของโลลิสโนติด cooldown แบล็กกี้ก็สลับใช้ Evil Whip รั้งร่างเฟลให้อืดช้าอีกครั้ง สองคนนั้นผลัดเวียนราวกับวงล้อไม่สิ้นสุด เสริมด้วยคาถาผูกมัดจากชิเฟิง วงจรการชะลอศัตรูจึงสมบูรณ์แบบ มนุษย์หมาป่าเฟลที่คลุ้มคลั่ง ถูกล่ามอยู่ในเกมแมวจับหนู ไม่มีช่องทางสลัดหนีได้เลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์เสียงประกาศสถานะ เอช พี ดังแผ่ว แต่ทุกคนใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ สุดท้าย เอช พี ของเฟลเหลือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ชีเฟิงหมุนตัวกลับ เงื้อดาบเต็มแรง คมล้น ฟ้าแลบคำราม ฟาดเฉือน ฟันคู่ ดาบเดียวฟาดทะลุอกเฟลพลังชีวิตที่เหลือถูกตัดหายสิ้น ระบบแจ้งเตือนดังขึ้น ปาร์ตี้ของท่านเป็นทีมแรกที่พิชิต dungeon Hell Mode รางวัลเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไอเทม drop เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ Hell Mode แห่งป่าแห่งความตาย ได้รับค่า XP แปดพัน XP ร่างมหึมาของเฟลแตกสลายเป็นหมอกเลือด ไอเทมหล่นกระจายเกิน สิบ ชิ้น ฉากที่ แปด คมดาบโลหิต ท่ามกลางสมบัติทั้งหมด มีหนึ่งสิ่งที่ทำให้ดวงตาคมของชีเฟิงเปล่งประกาย ดาบโลหิต Crimson Blade คมดาบนั้นแดงสดราวโลหิตหยดใหม่ แสงแดงหมุนไหลวนตามสันดาบ มีหยดน้ำสีเลือดเกาะไหลเอื้อยไม่หยุด พลังสังหารหนาแน่นแผ่ซ่านออกมาเพียงได้มองก็ขนลุก ไม่อยากจะเชื่อ ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่ำขนาดนี้จะตกอยู่ตรงหน้าเรา ชิเฟิงพึมพำสีหน้าเต็มไปด้วยความตลกใจและยินดีค่ำคืนในป่าแห่งความตายยังคงดำเนินต่อไป แต่ชัยชนะครั้งนี้ได้สลักชื่อพวกเขาลงในประวัติศาสตร์ Hell Mode แล้ว และในมือของชิเฟิง คมดาบสีโลหิตกำลังสั่นสะเทือนราวกับเรียกหาสงครามครั้งใหม่